สารกัมมันตภาพรังสีและแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในขณะนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อจังหวัด Oita ค่ะ ดังนั้นนักศึกษา APU ที่เรียนอยู่ จึงไม่ได้รับผลกระทบใดๆที่เกิดขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ดิฉันนางสาวธัญชนกวิริยาโชตินักศึกษา APU ชั้นปีที่ 2 ทางเรามั่นใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ส่งผลกระทบต่อความวิตกกังวลต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง และนักเรียน APU และนักเรียนที่จะเข้ามาใหม่ค่ะ ดังนี้พวกเราจึงใคร่ขอที่จะนำเสนอข้อเท็จจริง เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในประเทศญี่ปุ่น และจังหวัด Oita ให้ทุกๆท่านทราบค่ะ หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในวันที่ 11 มีนาคม และวันที่ 18 เมษายน จังหวัด Oita ยังไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ ทั้งนี้ท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผ่นดินไหวได้ผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่น ข้อมูลมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นค่ะ จังหวัด Oita ได้รายงานข้อมูลเกี่ยวกับสารกัมมันตภาพรังสีในอากาศและในน้ำเป็นปกติอยู่ทุกวัน โดยทั่วไปสารกัมมันตรังสีของในจังหวัด Oita อยู่ระหว่าง 0.04 ถึง 0.08 ไมโคร SV ต่อชั่วโมง หลังจากเหตุการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในวันจันทร์ที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา ระดับกัมมันตรังสีในจังหวัด Oita ยังคงอยู่ที่ 0.51 ไมโคร SV ต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับปกติค่ะ นอกจากนี้ยังไม่มีร่องรอยของสารกัมมันตรังสีของไอโอดีน 131 และซีเซียม 137 ในอากาศและระบบน้ำประปาค่ะ ท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรังสีในจังหวัด Oita ผ่านทางเว็บไซต์ของ Oita ในข้อมูลขณะนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ เพื่อความสะดวกโปรดใช้ Google Translator ค่ะ อันนี้คือระดับของสารกัมมันตรังสีที่มีอยู่โดยทั่วไปกับสารกัมมันตรังสีที่รั่วนะคะ ข้อความนี้คืออัตราส่วนของสารกัมมันตรังสีที่มีอยู่แล้วในอากาศ และสารกัมมันตรังสีที่รั่วค่ะ ส่วนอันนี้คือสารกัมมันตรังสีในอากาศล่าสุด และข้อความนี้ค่ะ หมายความว่าระดับของสารกัมมันตรังสีที่มีอยู่ในอากาศ อันนี้คือไอโอดีน 131 และอันนี้คือซีเซียม 137 ข้อความ 2 อันนี้นะคะ แปลว่าไม่มีสารกัมมันตรังสีดังกล่าวค่ะ อันนี้คือระดับกัมมันตรังสีในน้ำประปานะคะ ข้อความนี้หมายความว่าระดับกัมมันตรังสีในระบบน้ำประปาค่ะ อันนี้คือวันที่อ่านค่ากัมมันตรังสีนะคะ ส่วนอันนี้คือไอโอดีน 131 อันนี้คือซีเซียม 134 และ 137 ข้อความ 2 อันนี้หมายความว่าไม่มีการพบร่องรอยของสารกัมมันตรังสีดังกล่าวค่ะ ท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวผ่านได้ทางเว็บไซต์จังหวัด Oita ที่จะมีการอัปเดตอยู่ทุกวันค่ะ
このニュースは APU の学生向けサイトファンファでも多言語で紹介しているので、見てくださいね。
ขอบคุณค่ะ
ありがとう。
Thank you.
Thank you.